สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมก้อง Ezy FIT นะครับ วันนี้เป็น Day 3 นะครับ ที่เป็น Challenge วิดพื้น 100 ครั้งเล่นกล้ามท้อง 5 นาทีนะครับ ก็ทำเสร็จไปเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้ถ่ายตอนเล่นเลยนะครับ แต่ว่าถ่ายตอนจบ เดี๋ยวจะไปถ่ายตอน กินนะครับว่าผมกินอะไรในมื้อ ปิดท้ายนะครับ คืออันนี้ไม่ใช่มื้ออาหารเย็นนะครับ เป็นมื้อเล็กๆนะครับ ที่เอาไว้กินตอนหลังเล่นประจำนะครับ เดี๋ยว เราจะมากินเวย์นะครับ คือ หลังเล่นทุกครั้งที่ผมเล่นหนักๆแบบนี้นะครับผมจะมาตบจัดด้วยเวย์นี่แหละครับ เป็นเวย์โปรตีน isolate นะครับ dark รส dark chocolate นะครับ พลังงาน 120 นะครับ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันนะครับ ก็รสนี้ที่ผมกินประจำนะครับ ของยี่ห้อ Infinite นะครับ ของบริษัท Legacy เนาะก็ สูตรที่ผมกินก็ไม่มีอะไรยากครับ คือผมก็เอามาชงๆกับน้ำแหละ แต่ว่าผมชอบกินเย็นๆนะครับ แก้วน้ำเนี่ยมาแช่ช่องฟรีซไว้ แล้วก็ไปออกกำลังกายนะครับ ก็เบ็ดเสร็จเนี่ยผมออกกำลังกายไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง ผมก็แช่ไว้ในช่องเนี้ยเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมากิน เป็นอะไรที่ เย็นเลยแหละเนี่ย ตอนนี้เย็นเลย เย็นเลยนะครับ เย็นเลย โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ กินได้ เย็นชื่นใจมากนะครับ คือ เป็นอะไรที่ สูตรนี้โคตรดีอ่ะ คือมันเย็นชื่นใจมากนะครับ โดยที่ไม่ต้องใส่น้ำแข็งแค่แช่ช่องฟรีซไว้ สัก 15-20 นาทีครึ่งชั่วโมงนะครับ ก่อนที่ผมจะทำ challenge นี้เนาะผมก็เล่นตามโปรแกรมของตัวเองไปแล้วนะครับ ประมาณ 10-20 นาทีแล้วนะครับ bodyweight แล้วก็จะมีการเดินให้ครบ 19,000 ต่อวันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันวันต่อไปนะครับผมวันที่ 4 พรุ่งนี้ครับเพื่อนๆ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ